สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เช้านี้
อืม
เรามา วัดนะคะ วัดป่าห้วยบงนะคะ มาทำบุญ
โอ้เขามีเข็มแบบนี้เนาะ
วันคล้ายวันเกิดของป้าแตนนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยยกขึ้นมานะคะ
โอ้แม่แม่ก็จะอยู่ที่วัดกันเนาะ เนื่องจากว่า อายุมากแล้วนะคะก็ ล้อใช้ล้อแบบนี้เลยเข็น
วันนี้ตรงกับวัน อาทิตย์ ที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็น วันสำคัญ ของพี่น้องประเทศไทยทุกคนนะครับ ทุกวันที่ 6 เมษายนนะครับเป็นวันจักรี คือเป็นวันเริ่มต้นราชวงศ์จักรีนะครับแห่งประเทศไทย นะครับเป็นวันที่ 6 เมษายน ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสทำบุญ ให้กับบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ นะครับหลายๆนะครับพระองค์ที่
เราไปช่วยกันยกนะคะ
ทรงเสด็จสวรรคต ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาตั้งรกรากนะครับที่กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงนะครับซึ่งเริ่มต้นวันนี้นะครับในครั้ง นะครับสมัยโบราณนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นราชวงศ์จักรี ตั้งแต่รัชกาลที่ 1นะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ สู่รัชกาลที่ 10วันนี้ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 5นะครับ วันอุโบสถไกลเข้ามาไกลเข้ามา เนาะ วันที่ 12นะครับขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5นะครับ วัดป่าห้วยบงนะครับบ้านสรศรีหมู่ 8ก็ได้รับโอกาส จากทางคณะสงฆ์อำเภอบ้านม่วง นะครับให้มาจัด อุโบสถสัญจรขึ้นนะครับในวันที่ 12นะครับก็จะมีการเลี้ยง ภัตตาหารเพลแก่ พระคุณเจ้าที่จะมาร่วมลงอุโบสถสังฆกรรมถือว่าเป็นกิจสำคัญของสงฆ์นะครับ ถึงแม้จะไม่มีวิสุงคามสีมานะครับบางท่านอาจจะสงสัย นะครับเราก็มีการสวดยตินะครับก่อนที่จะ นะครับลงอุโบสถสังฆกรรมนะครับเพื่อ เป็นการเปิดโอกาสให้กับทาง พี่น้องนะครับในแต่ละหมู่บ้านในเขตและตำบล แถวนอกๆที่ไม่มีโอกาสได้ เลี้ยงดูปูเสือหรือเลี้ยงภัตตาหาร กับพระคุณเจ้าคณะสงฆ์นะครับเยอะๆและอีกอย่างก็เปิดโอกาสให้พระสงฆ์เข้าถึงประชาชน จะได้รู้จักวิถีชีวิตวัน ขึ้น15ค่ำแล้วก็แรม14ค่ำ15ค่ำของทุกๆเดือน ซึ่งเราก็จะแยกย้ายกันทุกตำบลนะครับ ซึ่งวันที่12นี้ก็เป็นคิวของตำบลบ่อแก้ว ซึ่งวัดป่าห้วยบงเราก็ รับเป็นเจ้าภาพ ก็บอกบุญสำหรับพี่น้องนะครับที่อยากจะมาร่วมขบวนบุญนะครับเลี้ยงภัตตาหารหรือจะจองเป็นเจ้าภาพโรงทานต่างๆนะครับในวันที่12นะครับ ก็ ในช่วงเช้าก็มีถวายภัตตาหารปกติพระก็ออกบิณฑบาตนะครับจากนั้นก็ในช่วงเพล นะครับซึ่งก็จะมีบรรดา พระสงฆ์นะครับเดินทางมาน่าจะไม่ต่ำกว่า50รูปนะครับในวันที่12นะครับ นั้นก็พี่น้องท่านใดที่อยากจะมานะครับถวายพระทหารเพลในวันที่ 12พร้อมทั้งร่วม
ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ช่วยกันยกมานะคะ
นะครับสงฆ์พระ นะครับด้วยนะครับเนื่องจากเช้าวันที่13ก็เป็นวันเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่ง บรรพบุรุษเรานะครับเคยถือไว้ นั่นก็เราก็จะมีการ ส่งน้ำพระ นะครับในวันที่12ด้วยพร้อมทั้งมีการส่งน้ำพระพุทธรูปนะครับที่เราจะอัญเชิญนะครับลงไปตั้ง ซึ่งใกล้ถึงวันนะครับคณะกรรมการในหมู่บ้านสรศรีหมู่8เราก็จะ มาจัดสถานที่ ก็ฝากบุญเด้อนะครับวันที่12นะครับ ผู้ใดอยากจะมาร่วมถวายพระทหารเพลข้าวหม้อแกงหม้อก็ไม่ว่ากันเด้อสำหรับวันที่12นะครับ พระสงฆ์นะครับในเขต อำเภอบ้านม่วงโดยเฉพาะก็5ตำบลก็คือตำบลม่วง ตำบลบ่อแก้วตำบลดงสะอาดตำบลดงเหนือ และก็ตำบลดงมดทองเหนือ นะครับ ปกติอำเภอบ้านม่วงจะมี9ตำบลนะครับโซนฝั่งนี้นะครับจะแยกออกมา5ตำบลใครใกล้ที่ไหนก็จะไปที่นั่น นั่นก็เป็นโอกาสดีพี่น้องนะครับในเขตตำบลบ่อแก้ว นะครับ ซึ่งทางพระเถระผู้ใหญ่ท่านก็อนุญาตนะครับอนุญาตให้จัดอุโบสถสัญจรครับถือว่าเป็นบุญของคุณพ่อเมเท่านะครับ เป็นโอกาสดีของพี่น้องญาติธรรมนะครับที่จะมีโอกาสนะครับได้ถวายพระทหาร กับพระสงฆ์องค์เจ้าโดยเฉพาะน้ำปานะ กับ มาได้เลยเด้อหรือว่าจะจองไว้ก็แจ้งความประสงค์นะครับ แจ้งเจตนารมณ์ไว้กับทางคณะกรรมการหรือมาแจ้งกับทางนะครับครูบาอาจารย์นี้ก็ได้ สำหรับพี่น้องผู้จะเป็นเจ้าภาพโรงทานต่างๆ หรือจะบริจาคน้ำดื่มนะครับช่วงนี้ เป็นหน้าร้อนนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ กับข้าวแซ่บปานใดก็คือเก่าพี่น้อง สุดแล้วก็ยัง บ่สุดน้ำหนานะครับแนวแซ่บที่สุด เนาะฉะนั้นกับผู้ใดอยากบริจาคนะครับคนละแพ็คสองแพ็คแต่บ่ว่ากันเด้อสำหรับงานวันที่12นะครับบอกไว้ก่อน มีพิเศษยังอยู่บ่วันนี้ บอกมีพิเศษมีพิเศษยังบอก วันเกิดบอกเชียร์มีพิธีถวายอะไรหรือเปล่าหรือ จะ ทำบุญธรรมดาทำบุญธรรมดาก็เอาประเคนเลยก็ได้ เอายกมา เอาก็เป็นโอกาสดีเนาะมื้อนี้ที่จะเป็นวันสำคัญของชาตินะครับวันจักรี ก็เป็นวันสำคัญของป้าแตนพ่อว่าซั่นจะได้ยินข่าวคือกันมื้อนี้ว่างานวันเกิดว่าซั่นเพิ่นก็มาถือโอกาสมาทำบุญผู้ลางคนสงสัยเด้ โอ้ลุงพลพาป้าแตนมานี่หลวงพี่น้องสิสึกบ่ว่าซั่นขับรถตู้มารับเอาเลยว่าซั่น ก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจ หลวงพี่น้องเพิ่นว่าสึกปีนี้ว่าซั่นเพิ่นสิอยู่เอากฐินสักวันว่าซั่น มีคนท้าทายว่าคันอยู่ในพรรษาสิเฮ็ดกฐินให้ว่าซั่นสิลองอยู่ก็ได้ว่าซั่นแล้วว่า ก็ อยู่ใดก็ดีเนาะถือว่าเป็นสะพานบุญเนาะคนเฮา ตั้งใจจะบวช15 วันนะครับเพิ่นก็อยู่ได้นี่คือเดือนที่3แล้ว
ถวายซอง
นะครับถึงวันที่8ก็ครบ3 เดือนพอดี
ทำบุญนะคะลุงป้าก็
เนาะ
ทำกับข้าวพร้อมทั้งยูทูบเบอร์นะคะ
เพราะ อาจารย์กับมากก็ได้ 4 เดือนที่กันก็ได้สักมาก่อนหลวงพี่ดูมากหุน่อยนึงเดือนุนึง
รวมกันนะคะ ก็ถวายซองนะคะสาธ สาธ
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
แล้วทุกๆวัน สาธุสาธุ จากพระอาวาสวันนี้เลย มาหอดกับบอกบุญไปเลยสำหรับผู้ที่จิตศรัทธาอยากจะร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพในวันที่12เฮายังมีบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ อีกนี่บุญหนึ่งคือ เด่นนะครับตอนนี้ครบ20 ปีแล้ว เดี๋ยวจะปรึกษากับทางคณะกรรมการบ้านสรศรีนะครับเสือเพื่อเป็นญาติพระนะครับกำลังหาเจ้าภาพร่วมอยู่เนาะเนื่องจากพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ เราก็ต้องอาศัยศรัทธาพี่น้องญาติโยมผู้ใดอยากจองเป็นเจ้าภาพ ผู้ละ20 30ผู้ละ100ก็แล้วแต่เด้อนะครับอันนี้ไปก่อนสิ ไปงานพระถือโอกาสสำหรับผู้บ่มีโอกาสได้บวชลูกบวชหลานนะครับ เขาก็อาศัยลูกผู้อื่นนะครับ ก็บุญสอบคนนะครับ หา เอ้า พร้อมแล้วบอกนะครับ เตรียมหยาดน้ำรับพรเด้อนะครับ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โส สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตะ ตัม เปตานะมัจจายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะกา อายัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง ตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬาริ พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะมัณฑะนายะ นะ วิภูสะนายะ ยาวะเทวะ
ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สาธุ
สอนเฮา